ดวงโดยรวมนะครับผมในเดือนนี้เนี่ยชาวมังกรก็ต้องบอกว่าเด่นมากในเรื่องของการงานการเงินนะครับผมการงานค้าขายแบบเด่นมากในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของออนไลน์เรื่องการเงินนะครับผมในเดือนนี้หมุนเงินค่อนข้างจะดีเลยมีเกณฑ์ได้รถคันใหม่ด้วยนะครับดวงความรักคนโสดเดือนนี้จะเหนื่อยหน่อยนะครับถ้าหากว่ามีคนเข้ามาคุยเนี่ยจะทำให้เราปวดหัวได้ง่ายๆเลยสวัสดีครับพบกับผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์ในช่องของ Bangkok Golds Official นะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนสิงหาคมนี้ครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคำทำนายกันเลยครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคำทำนายกันเลยครับ ไหนดูสิเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
เดือนสิงหาคมนะครับผม
อื้อฮือดูร้อนแรงนะคะอาจารย์
อืมสุขภาพดีครับดีดีดูแล้วดีอยู่ใช้ได้อยู่
ดี ดีครับ อา ดีอยู่
ดวงความรักดูบ้างสิ
โอ้ ดูป่วยหมดเลยนะคะเนี่ย <chuckles> ไพ่ดูป่วย ๆ นะคะ
ให้ไปป่วยใช่ไหม
เออ
โอเคครับผมก็
อืม
ดูดูดูแล้วนะครับดวงโดยรวมของเดือนนี้ในเดือนนี้ของชาวมังกรแล้วนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยในส่วนของการงานการเงินเนี่ยค่อนข้างจะเด่นขึ้นมาในเดือนนี้นะครับจริงๆเนี่ยดวงของชาวมังกรเนี่ยก็คือถือว่าไม่ได้แย่เลยนะจริงๆมาดีตลอดเลยแล้วก็ในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเดือนนึงที่คิดว่าถ้าทำมาค้าขายหรือว่าทำงานอะไรก็ตามนะครับก็มีกำไรเป็นกอบเป็นกำพอตัวเลยจะเด่นมากๆในเรื่องของการส่งออกใครที่ทำเกี่ยวกับพวกนำเข้าส่งออกขายของออนไลน์ก็ได้นะครับพวกนี้จะทำได้ดีมากๆเลย
อืม อืม ธุรกิจ Pre-order อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อ่า ฟรี pre-order ก็ได้ครับผมอ่าจริงถ้าถ้ามีการแบบไปทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศจะเป็นทำทัวร์ก็ได้นะ
อืม ค่ะ
อ่าหรืออะไรก็ตามที่มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศอะไรเงี้ยจะทำได้ดีมาก
อืม
นะครับนะครับชาวมังกรเนี่ยถือว่าดวงดีมากเลยนะครับในส่วนของการเงินเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยราบรื่นคล่องตัวไม่มีปัญหาอะไรนะครับอืมแล้วก็มีไพ่ที่แบบว่าถ้าหากว่ามีปัญหาติดขัดอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะคลี่คลายออกมาได้ดีถือว่าเดือนนี้ไพ่ไม่ได้แย่เลยอืม
อืม เรื่อยๆ
ถือว่า
เรื่อย ๆ ไม่ ไม่มีปัญหากวนใจแล้วกันอาจารย์อืม
อืมถือว่าไม่มีปัญหากวนใจแล้วก็ปัญหาที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ที่ผ่านมาที่แบบเหมือนกำลังแก้ไขปัญหากันอยู่นะครับอุปสรรคต่างๆเงี้ยในเดือนนี้ก็จะมีการ
อืม ค่ะ คลี่คลาย
คลี่คลายออกไป
อืม
นะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับทีนี้เนี่ยดูการงานการเงินไม่ห่วง
ค่ะ
นะครับผม
อา <chuckles> ไม่ห่วง
แล้วก็มีแถมนิดนึงดวงของการเงินอาจจะมีคนที่ได้ออกรถใหม่ในเดือนนี้ด้วยของชาวมังกร
อืม อุ๊ย ป้ายแดงนะคะ
ป้ายแดงต้องมา
ชาวมังกรป้ายแดงอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ
ใช่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครได้ป้ายแดงเบอร์อะไรก็มาพิมพ์บอกกันด้วย
โอ๊ย เผื่อไปเล่นตามนะคะพอดี
อืมเผื่อไปเล่นตาม
เหมือนกันเลยนะคะ
โอเคครับผมทีนี้ต่อมาเนี่ยพอลงมาถึงเรื่องของความรักกันบ้าง
ค่ะ
การงานดีการเงินดีนะครับผมแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยดูแล้วดวงความรักของชาวมังกรจะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะไปเหนื่อยเรื่องความรักแทนแต่ถ้าหากว่าคนที่โสดอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร
อืม ค่ะ อื ม อา โสดอยู่แล้วนี่ก็เฉย ๆ เราก็ชิล ๆ ลอยตัวของเราไป
ใช่แต่ถ้าหากว่าโสดคุณโสดนะแต่ว่าคุณมีคนคุย
ค่ะ ค่ะ
มีคนคุยเนี่ยจะเริ่มปวดหัวแล้ว
อา คือโสดของอาจารย์เนี่ยต้องไม่มีใคร
ไม่มีใครอยู่คนเดียว
คนเดียวเลย ซื่อ ๆค่ะก็จะไม่มีอะไร
คือเดือนนี้โฟกัสงานอย่างเดียว
อืม
ไม่ต้องโฟกัสความรักเลยนะครับถ้าไม่โฟกัสความรักอยู่กับงานได้นะจะ
ค่ะ อืม
happy มากชีวิตคือแบบโห
อา
happy สุดๆราบรื่นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนคุยมีความรักขึ้นมาเมื่อไหร่โอ้โหเริ่มคิดมากแล้วเอ้ยเขาทำอะไรเขาอยู่ไหนเขาอยู่กับใคร
อืม
หายไปไม่ตอบอ่า
อาจจะส่งผลกระทบต่องานก็ได้ค่ะอาจารย์ เพราะเราแบบเครียดมาก
ใช่เพราะจริงๆเดือนนี้ชาวมังกรจะมีความ sensitive เรื่องของความรักค่อนข้างจะสูงความคิดืมาก
อ ม
น้อยใจอะไรประมาณนี้ครับจะขึ้นมาง่ายมาก
ทำอะไรก็ส่งผลต่อใจเสียทุกอย่างอืม
อืมใช่แล้วถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะอยู่เฉยๆนะก็ผิดอยู่ดี
ค่ะ ไม่ทำอะไร เลย
อ่า
ต่อให้เธอไม่ทำอะไรเลยอะ เราก็โกรธได้
ก็โกรธได้
เออ
ครับผมก็จะเป็นความรู้สึกประมาณนี้คิดมากครับคิดมากน้อยใจอะไรประมาณนี้หึงหวง
นะคะ ค่ะ
ทีนี้ต่อมาเนี่ยถ้าดวงของคนที่มีคู่แล้วนะครับดวงของคนที่มีคู่แล้วก็เหมือนกันนะครับผมเดือนนี้แฟนทำอะไรก็จะไม่ถูกใจเราหรอก
อืม อืม
อ่าทำอะไรก็ผิดหมด
หายใจก็ผิดทำไมหายใจแรง
หายใจก็ผิด
นี่
คนไม่ใช่ยังไงก็ผิด
นั่น
อ่าทำอะไรก็ผิดหมดนะครับ
เธอหายใจแรง เธอโกรธอะไรเราไหม ฟีลนี้
อ่าประมาณนั้นอ่า
เนี่ย ชาวมังกรลองแก้ที่ ตัวเองก่อน
หายไปห้าทักไปไลน์ไปห้านาทีไม่ตอบโดนแล้ว
อืม เอาแล้วเธอทำอะไร
เอาแล้วครับ
ทำไมเธอไม่บอก เราเข้าห้องน้ำมา เธอต้องแจ้ง ฟีลนี้อืมน่ะ
ใช่ อืมก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับดวงความความรักนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยเดี๋ยวนี้คือโหเอ่อเละเทะ
ค่ะ ชาวมังกร เละเทะ
<laughs> ชาว
จะบอกว่าเละเทะ ค่อนข้างเละเทะนะคะ
เละเทะเลยก็คือเอ่อแนะนำว่าให้รอให้ผ่านพ้นผ่านเดือนนี้ไปก่อน
ค่ะ
มีประเด็นอะไรใหญ่ก็ค่อยไปคุยกันเดือนหน้าแล้วกัน
ค่อยไปเคลียร์กันเดือนหน้า
ไปเคลียร์กันเดือนหน้า
ทดไว้ในใจ บางทีเดือนหน้าอารมณ์เย็นแล้ว เราคุยกันคล่องขึ้น
ใช่ใช่ครับโอเคทีนี้ต่อมาเนี่ยมาดูเรื่องของสุขภาพสุขภาพจริงไพ่เนี่ยก็บอกว่าดีนะ
ค่ะ
ไม่ได้แย่เลยครับแล้วก็อาการเจ็บป่วยในเดือนนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรร้ายแรงขึ้นมาแต่จะมีในเรื่องของน้ำหนักตัวที่ขึ้นมานะครับกินดีอยู่ดีกินดีอยู่ดีนะครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์
อืม อา อืม
อื ม
มี มีกินไปหน่อยค่ะช่วงนี้ อาจจะต้อง
ครับ
เบา ๆ ลงนิดหนึ่ง ชาบูหมูกระทะอาจจะไม่ทุกวัน
อาจจะแบบว่า อาจจะว่าได้ได้เงินเยอะค้าขายกำไรดี
ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเราทำนายไปกันว่า การเงินการงานมันจะรุ่งโรจน์นะคะอาจารย์
ใช่ก็ต้องแบบทำยอดถึงก็ต้อง
อืมนิดหนึ่ง
มีปาร์ตี้กันบ้าง
ไม่เป็นไรค่อยไปลดเดือนหน้านะคะ
ครับผม
อืม
ต่อมาก็จะเป็นดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้ครับถ้าดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้จริงๆก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่เพราะว่าดวงยังไม่ได้ดวงเสี่ยงโชคยังไม่ได้มาแรงแต่จะไปเด่นในเรื่องของค้าขายมากกว่านะครับเดือนนี้คืออยากทำอะไรนะชาวมังกรทำไปเลย
อืมค่ะ อืม อืม
ขายอะไรก็ขายไปเลยนะครับรับรองว่าโหมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำแน่ๆ
อา ไปดูเรื่องการงานดีกว่า
อืม
อันเนี้ยได้แน่
ได้แน่ๆครับ
อืม
ทีนี้ต่อมาเนี่ยต่อมาถ้าดวงเสี่ยงโชคไม่ดีแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้ของชาวมังกรนะครับผมการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้ของชาวมังกรนะครับจริงๆไพ่เนี่ยไม่ได้ระบุเลยนะถึงแบบเทพองค์ไหนอะไรเลยไม่ได้มีขึ้นมานะครับก็คือสามารถไหว้ได้ทุกองค์
อืม ค่ะ
นับถืออะไรเอ่อนับถืออะไรก็สามารถแวะเวียนเข้าไปไหว้ไปกราบไหว้ไปบูชาขอพรได้ทุกองค์เลยนะครับที่ใจต้องการทีนี้นะถ้าหากว่าอาจารย์แนะนำเนาะ
อืม ค่ะ
ก็แนะนำเป็นองค์เทพที่เป็นผู้หญิงดีกว่า
อื
นะครับผมอ่าเป็นพระแม่ทั้งหลายไปขอพรเรื่องของความรักเลยในเดือนนี้เพราะว่า
ม โอ้ เพราะรักเราทรุดหนักมากอืม
ความรักชาวมังกรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเดือนนี้ครับฉะนั้นก็เราไปขอพรเนาะกับพระแม่ขอเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยก็จะช่วยให้ความรักเนี่ยดีขึ้น
อื
อืม
ม ค่ะ ฮิต ๆ ก็พระแม่ลักษมีเลย
อ่ะพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาอย่างเงี้ยก็ได้อ่าจริงๆบางทีถ้าสายจีนเจ้าแม่กวนอิมมันก็ช่วยเหมือนกันนะ
อืม อา อันนี้ความรู้ใหม่ค่ะอาจารย์
อืม อ่าเฮ้ยจริงๆเรื่องของพระแม่เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของเอ่อเมตตา
อืม อาค่ะ
เมตตามหาเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เวลาเราไปขอพรเนี่ยอ่าเหมือนเขาท่านให้พรเรามาในเรื่องเนี้ยอ่าเวลาเราได้รับได้รับพรจากท่านมาเนี่ยเหมือนเวลาทำอะไรก็จะมีคนแบบเอ็นดูรู้สึกจะมีเสน่ห์มากกว่าปกติอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อุ๊ย อันนี้ความรู้ใหม่
อืม
เจ้าแม่กวนอิม
อืม
ลองไปขอกันดูค่ะ
ใช่
อันเนี้ย อันนี้ยังไม่ค่อย Mass ในกลุ่มความรัก
ใช่ไหม
เจ้าแม่กวนอิมยังไม่ค่อย
อ่าฮะ
Mass
อ่า
ถ้าใครไปลองแล้วเลิศเนี่ย Mass แน่
ได้ขอได้ครับผมพระแม่ทั้งหลายนะได้เลย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวมายไปลองก่อนเลยค่ะคนแรก
อืม
<chuckles>
สรุปดวงโดยรวมนะครับผมในเดือนนี้เนี่ยชาวมังกรก็ต้องบอกว่าเด่นมากในเรื่องของการงานการเงินนะครับผมการงานค้าขายแบบเด่นมากในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของออนไลน์การนำเข้าส่งออกนะครับหรือว่าจะเป็นการทำทัวร์หรือทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับต่างต่างชาติต่างประเทศนะครับจะดีมากๆเรื่องการเงินนะครับผมในเดือนนี้หมุนเงินค่อนข้างจะดีเลยมีเกณฑ์ได้รถคันใหม่ด้วยนะครับดวงความรักคนโสดเดือนนี้จะเหนื่อยหน่อยนะครับถ้าหากว่ามีคนเข้ามาคุยเนี่ยจะทำให้เราปวดหัวได้ง่ายๆเลยแล้วก็ดวงความรักเนี่ยก็บอกว่าแฟนของชาวมังกรทำอะไรก็ผิดครับเดือนนี้ดวงสุขภาพในเดือนนี้นะครับผมก็ระมัดระวังเรื่องน้ำหนักตัวเอาไว้นะครับดวงเสี่ยงโชคยังไม่มีดวงเสี่ยงโชคเท่าไหร่ในเดือนนี้แล้วก็การทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้ครับสามารถไปขอพรกับเหล่าพระแม่ทั้งหลายได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมก็ได้เช่นกันครับก็สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วกับคำทำนายของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับใครที่ดูเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อืม